เทศบาลเมืองมหาสารคาม ร่วมพิธีทอดผ้าป่ามหากุศล สมทบทุนพัฒนาเด็กชนบท ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ประจำปี 2565 เมื่อวันที่ 5 เมษายน เวลา 10:30 น.ที่วัดมหาชัยพระอารามหลวง พระเทพสิทธาจารย์เจ้าคณะจังหวัดมหาสารคาม ประธานฝ่ายสงฆ์ นายกิติศักดิ์ ตรงศิริ ผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม ประธานฝ่ายฆราวาส ประกอบพิธีทอดผ้าป่ามหากุศล สมทบกองทุนพัฒนาเด็กชนบท ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ประจำปี 2565 จังหวัดมหาสารคาม โอกาสนี้นายธัญสุต บริหารธนวุฒิ รองนายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคามให้เกียรติร่วมพิธีในครั้งนี้ด้วย ตามที่กระทรวงมหาดไทยมอบหมายให้ทุกจังหวัดจัดตั้งกองทุนพัฒนาเด็กชนบทขึ้น เพื่อเป็นกองทุนในการช่วยเหลือเด็กก่อนวัยเรียน อายุตั้งแต่แรกเกิดถึง 5 ปี ในชนบทที่ครอบครัวมีฐานะยากจน ให้ได้มีโอกาสได้รับการพัฒนาอย่างทั่วถึง และมอบหมายให้จังหวัดจัดกิจกรรมทอดผ้าป่าเพื่อหารายได้สมทบกองทุนพัฒนาเด็กชนบทเป็นประจำทุกปี โดยในปี 2565 ได้กำหนดจัดพิธีทอดผ้าป่าเพื่อหารายได้สมทบกองทุนพัฒนาเด็กชนบทจังหวัดมหาสารคามขึ้น ในวันที่ 5 เมษายน 2565 ณ วัดมหาชัยพระอารามหลวง ซึ่งได้รับความร่วมมือจากผู้มีจิตศรัทธา หน่วยงานราชการ รัฐวิสาหกิจ ภาคเอกชน และประชาชน ร่วมทอดผ้าป่ามหากุศล เป็นเงินทั้งสิ้น 430,511 บาท 50 สตางค์